โอเคครับก็สวัสดีชาว XSHOT ทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับกังฟูครับคลิปนี้นะครับเราก็มาอยู่ในเกม XSHOT นะครับวันนี้ก็ไม่ได้เล่น XSHOT มานานเลยนะครับแล้วก็ช่องอัพคลิปไม่ได้นะครับทำให้ผมเนี่ยเพิ่งกลับมาอัพนะครับนะก็ยังไงก็ฝากกดไลค์ด้วยแล้วกันนะครับขอสัก50ไลค์แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นการต้อนรับกันกลับมาอะไรอย่างนี้นะครับผมฝากด้วยแล้วกันนะครับไปถ้าพร้อมแล้วก็ลุยกันเลยนะครับขอบักยิ่งไว้แป๊บนึงนะ วันนี้เรามากับธนูนี่นะครับ หวังเจียนแบ็กไอนะครับ นี่ไงเจอตัวหนึ่ง ตายนะ เจ็บแล้วนะโอ้โหเรียบร้อยได้1 kill ทำไมมันไม่ขึ้น kill feed วะ เดี๋ยวผมตั้งค่าแป๊บนึงนะครับ เหมือนจะลืมตั้งค่า เฮ้ย นี่ไง ตายแล้วเรียบร้อย มันไม่ขึ้นค่าครับ สักครู่นะ นี่ปะอันนี้ปะ น่าใช่นะครับ ไปลุยเลยนะครับ ขึ้นยัง โอเคขึ้นแล้วสวยครับ ตอนนี้มันไม่ค่อยล่าเลยวะ มันไม่ล่าเดี๋ยวเราล่าเองนะครับ นี่ไง อยู่ตรงนี้ตัวหนึ่ง อุ้ย มาดิ แตกสวยครับ ล่าเลยครับผม มันไม่ล่ากูล่าเอง โอเค อันนี้เป็นคลิปใหม่นะทุกคน เดี๋ยวทุกคนแบบว่าเอาคลิปซ้ำมาลงมาเนี่ยนี่คลิปใหม่เลยนะ ถ่ายวันที่28เลยนะครับสิ้นเดือนเลยนะครับ ข้างบนนี้มีปะข้างบนไม่มีครับ โอเค แอบอยู่ไหนก็ไม่รู้เนี่ยมัมมี่นะครับ ต้องรอคนเข้ามาเยอะๆนะ ในห้องมีอยู่ไม่กี่คนเองนะครับ 7-8 คนเงี้ยตัวนึง เอามันสวยตายแล้ว ไอเนี่ยตัวนี้ตัวนึงโอเคครับตายครับตัวฟรี มันเล่นเป็นมัมมี่แล้วมันไม่ยอมเล่นวะ <laughs> โอเค ไม่เล่นไม่เป็นไรนะครับ30 วินะครับ เดี๋ยวไปเจอเกมหน้าแล้วกันเนาะ นะครับ เกมนี้แล้วก็ชิวๆไปคนชนะแบบวินวินดูดิผมจะโดนสุ่มไปเป็นมัมมี่ไหมนะครับ เดี๋ยวบักยิ่งไว้แป๊บนึงนะครับ สวย น่าจะไวแล้วเนาะ เป็นวะพี่ ผมไม่ได้เป็นเอ้าผมเป็นวะ สวัสดีครับ เฮ้ย ต้องโดนสักทีปะ โอ้ตามนี่ครับเดี๋ยว ตามมัน อุ้ยฟันให้โดนฟันให้โดน มาดิ นี่ไงเรียบร้อย <laughs> ถอยก่อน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  มานี่มานี่มานี่มาบักโล่ให้หน่อยสวย เต้นตรงนี้เต้นตรงนี้ มา สวยเลยนะครับ เดี๋ยวบักอมตะปุ๊บเราไปไล่ฟันแม่งให้หมดนะครับ นี่แอบตรงนี้แอบตรงนี้แอบตรงนี้ เห็นปะวะเฮ้ยอย่าให้มันเห็นนะ สวยครับ เนียนๆไหมครับผม อุ้ยมันยิงมาแล้วมันยิงมาแล้วเอาสวยดีอย่างเงี้ยเรียบร้อยผมอมตะแล้วนะครับตอนนี้ เจอสเต็ปบักโลไปมึงไปไม่เป็นแน่นอน เอาดิ เฮ้ยโดนนะ โดนทีนึงโดนสองที ไม่ตายด้วย อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ ไปเอามัน เรียบร้อยแตกเฮ้ยไปกดพับจอไม่งั้นแม่งได้ไปแล้วครับ มา ในท่อมีใช่ไหม สวัสดีครับพี่ มานี่ มานี่ครับมามอบเลย มามอบเลยครับมามอบเลยครับสวย ตาม ตามดิ <laughs> หนีไปไหนครับพี่ หนีไปไหนจะหนีไปไหน อ่ะโดดมาแล้ว อุ้ยทำไมเขาวิ่งไวจังวะเดี๋ยวเดี๋ยว ฮึบ มาดิ ไปไหนแล้ววะ พี่มันหายตัวได้ เรียบร้อยแตก <laughs> มาครับผมเล่นเป็นคนกันต่อวินนี้นะครับ ขึ้นไปดิเพื่อนรออะไรอะวางขี้เหรอ โอเคครับ อ่ะขึ้นยังอะเออขึ้นมา ข้างบนมีคนเป็นปะ ข้างบนไม่มีใครเป็นนะครับโอเค เราขึ้นเลยครับ ดักตรงนี้ยิงเลยแตกสวย เกิดแล้วเนี่ย โอ้โหแตกเรียบร้อย มาขึ้นมา ขึ้นมา ตายครับผมสวย ตัวฟรีเอาตัวฟรีก่อนสวยครับ มาเราดักทางขึ้นเลยนะทุกคน อันแน่ จะมีตัวส่งมาเนี่ย ตายแล้วมึงสวยครับ ขึ้นมาขึ้นมาเพื่อนขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา เออ ทุกคนคิดว่ามันจะมีคนบักโล่ไหม ผมว่าต้องมีวะ ตายเรียบร้อย <laughs> โคตรแรงครับ ตรงไหนที่มันเป็นทางเดียวอย่างเงี้ยปืนตัวนี้มันจะแรงมากครับไอ้พกธนูเนี่ย เฮ้ยระวังร่วง ผมเล่นตรงนี้แล้วกัน จะได้แบบว่าไม่ต้องกลัวระเบิดอะไรอย่างเงี้ยเนาะ มาขึ้นมาขึ้นมา ตายโดนลาดป่ะ ไม่เป็นไรครับแบ่งคิวเพื่อนบ้างแล้วกันเนาะ เพื่อนเรามีมีดด้วยอ่ะ <laughs> เพื่อน มีมีดบักวิ่งไวอ่ะนะครับเราไม่มีอ่ะ ก็คือได้แบบ มันขึ้นมาได้คือเพื่อนแม่งเอาตัวรอดแน่นอน นี่ไงเรียบร้อยแตก ขอมีดได้เปล่า น้ำใจอ่ะน้ำใจมีเปล่าน้ำใจอ่ะ <laughs> แลกไหมแลกไหมตรงนี้ดีกว่าโอเคครับ สวยขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา แตก อุ้ย ไปไหนหรอวะ เฮ้ย มองตรงนี้นะ มาแล้วมาแล้วแล้ว แตกครับผม แตกสวย มาดิ ปั๊มคิวหลายคิวแล้วตอนนี้ผมได้มาหลายคิวแล้วนะครับอุ้ยสเปรย์อะไรเนี่ยโคตรเกรียนเลยเฮียผมเพิ่งรู้ว่าผมมีน่ะ ฝากดูทางนู้นด้วยนะครับในท่อมีบ้างไหนเช็คในท่อ ไปล่าเลยแล้วกันนะครับ20 กว่าวิเก็บกระสุนละ โอเค เฮ้ยมันบักไปแล้ววะ มานี่มึงมานี่ บักให้เพื่อนหรอบักอมตะให้เพื่อนหรอ อย่าไปเล่นในท่อเลยแล้วกันนะครับ มา ตายครับผมสวย ตอนนี้บนข้างบนแตกแล้วหมดตึกแตกเรียบร้อยนะครับ ผี AFK หมดละ มัมมี่ถึงกันร้องผมบอกเลยนะ เจอตัวนี้เข้าไปนะครับ มาบักยิงไว้แป๊บนึง โอเคครับน่าจะพอสมควรแล้วแหละนะครับโอเคไว้ละ เป็นเมา ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา ไม่มีใครเป็นครับตรงนี้ มีบ้างข้างล่างระวังนะครับระวังนะครับ สวยมีคนมายืนข้างหน้าเราอุ่นใจได้ในระดับหนึ่งนะครับ อุ้ยตัวละครังได้ปะ มาดิยิงเลยครับอุ้ย แตกหนึ่ง แตกสอง สวย ชวนยิงชวนยิงชวนยิง เอาชิบหายเพื่อนแตก มาดิแตกหนึ่ง ไม่ตายเหรอ ตายปะ เออตายไป สวยครับ มา รอเลยครับผม เล่นลองนี่นะ เน้นคิวฟรีนะครับ มาแน่นอน โอ้ยเหี้ยตกใจ อ่ะขึ้นมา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  โอเคครับ ตอนนี้เหลือในท่อ2คนแล้วนะ งานหยาบแน่นอน มาแล้วตัวหนึ่ง สวย มา รอยิงรอยิง มีตัวหนึ่ง ตาย อุ้ยเฮียล่วง มาดิ เฮ้ย เอ้าเรียบร้อย ตัวหนึ่ง ชึบ เฮ้ยเฮียไม่ขึ้นเลยตรงพร้อมกูเนี่ย มาดิ ปึ๊บ มา ตายสวยครับ ตายไปหมดสวย เฮ้ย โอ้โหแม่งเยอะมาก แม่งเยอะมาก ยิงไม่เข้าแล้วเนี่ย โอ้โหเยอะมาก มาดีครับ ยังผิวอยู่ ยังผิวอยู่ อันนี้มันอมตะว่ะโดดเลยแล้วกัน ไปนู่น ตัวฟรี ถึกจัดเลยอะ ตัวบางนี้ ปึ๊บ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  มาดิ โอ้โหผิวจัดครับรอดครับผมทีนี้ โอ้ย เอาเรื่องเอาเรื่องบอกเลย ช็อตนี้ไฮไลท์เลยปะเนี่ย <laughs> โคตรตึงโคตรอันตรายครับตอนนี้ อ่ะเราขึ้นเลยครับขึ้นท่อเลยนะครับ เรารู้แบบว่าจุดประจำเราแล้วจุดยุทธศาสตร์นะครับ เออสวย หมดแล้วปะ แล้วแฟดนานมากเลยครับตอนนี้ อยู่ไหนของโลกวะเนี่ยกู โอเค <coughs> ข้างล่างนี่น่าจะมีนะ เดี๋ยวก็น่าจะวิ่งขึ้นมานะครับอีกสักแป๊บหนึ่งนะครับ ตอนนี้ผมรอนะอุ้ย ไอ้เหี้ยเกือบตาย เมื่อแป๊บเดียวเองนะครับ ขึ้นมาไหมขึ้นมาไหม
นี่คือสิ่งที่ท่านต้องการ
มาแล้วป่ะทางหนึ่ง อ่ะ คนละทางเลยครับ เฮ้ยออกมาแล้วเหรอแตกไปดิมึง เออผมขึ้นไปเล่นข้างหลังแล้วกันนะครับตรงนี้ มาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา เอ้าแตก ไหนหรอวะ ตายแล้วเหรอ น่าจะแห้งแล้วแหละนะครับโอเคผมเล่นในนี้แล้วกันนะครับรอมันมานะ ปั๊มคิวปั๊มคิว
นี่คือสิ่งที่ท่านต้องการ
เป็นกันเยอะนะครับมัมมี่แต่ตอนนี้เหมือนมันรออะไรอยู่ก็ไม่รู้นะครับ
นี่คือสิ่งที่ท่านต้องการนี่คือสิ่งที่ท่านต้องการ
โอ้โหไปล่าจีจีนี่หว่า มาปะไม่มาด้วย
นี่คือสิ่งที่ท่านต้องการ
ไม่มีว่ะทุกคน ไปล่าดีกว่าครับ ข้างบนนี้มีตัวหนึ่ง ยิงให้มันร่วงก่อน ตรงนี้มีตัวหนึ่งครับล่องหน ตายครับผมไป ล่าเลยแล้วกันนะครับ มาดิ แตกสวยครับเฮ้ยหลังเข้า เฮ้ยใจเย็นพี่ แตก มีเหรอ นี่ไงสวยครับตายครับผม โอเคล่องหนเยอะมากตรงเนี้ย ใช่ปะนี่ไม่เหมือนเห็นแบบ ช่วยเพื่อนกันครับเพื่อนโดนเพื่อนโดน เอาดิ เฮ้ย ตายมึงสวย ต้องให้ลงมาล่านะครับ อุ้ย อุ้ยเกือบได้อีกหนึ่งคิวมึงเกือบได้อีกหนึ่งคิว โอเคครับ คลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ถ้าใครชอบเดี๋ยวฝากไลค์แชร์ subscribe กับผมด้วยแล้วกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าดีกว่านะครับ จะเป็นอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณคนที่รับดูจนจบนะครับ สวัสดีครับ เบื่อกันไหมสำหรับโฆษณากวนใจ ถึงช็อตเด็ดทีไรแม่งเด้งขึ้นมาทุกที ปัญหานี้จะหมดไปครับ ถ้าคุณซื้อ YouTube Premium กับเว็บ Ket 168 Shop ไม่ใช่เว็บพนันเด้ออย่าเข้าใจผิด มีขายตั้งแต่รายวันยันรายปีเลยนะครับ เริ่มต้นแค่เดือนละ 39 บาทเท่านั้นครับ ส่วนรายปีก็มีเช่นกันนะครับ ราคา 699 แต่ถ้าบอกว่ามาจากกังฟูเนี่ยเขาลดให้ 100 บาทเลยนะครับผม กูว่ารูปมันแปลกๆ และนอกจากนี้นะครับ ทางเว็บก็ยังมีบริการแอปพรีเมียมมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Netflix Disney Plus Spotify True ID นะครับ หรือไม่ว่าจะเป็นการเติมเกมออนไลน์ครับ เช่น RoV Free Fire Valorant PUBG Mobile และยังมีเกมมากมายที่ผมยังไม่ได้พูดถึงนะครับ ยังไงก็ฝากเว็บสปอนเซอร์ของผมไว้ในอ้อมกอดของทุกคนด้วยนะครับสำหรับเว็บ Ket 168 Shop